โอ้โหต้องตามไปทานแล้วค่ะ
ตามมาได้เลยครับที่ร้านเลิศก๋วยเตี๋ยวเรือ ซอยลาซาลก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อแยกหม้อเส้นเล็กเส้นใหญ่หมี่บะหมี่วุ้นเส้นมาม่าเกาเหลาข้าวทานเล่นขนมหวานน้ำสมุนไพรผักผลไม้ฟรีเปิดทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเช้าเปิด 10 โมงครึ่งปิดตอนเย็น 6 โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตอนเช้า 9 โมงครึ่งปิดตอนเย็น 5 โมงครึ่งสั่งผ่าน LINE MAN Grab Shopee Food รับทำอาหารชุดมีที่จอดรถกว้างโทร 062-464-5400 อยู่ในซอยลาซาลระหว่างซอย 54 กับ 56 อยู่ตรงข้ามตลาดลาซาลสแควร์หรืออตก.ลาซาลเขตบางนากรุงเทพทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์สรุปมาให้แล้วจ้าของอร่อยมีเยอะภูมิใจนำเสนอเส้นใหญ่น้ำเนื้อธรรมดาเส้นใหญ่เนื้อตุ๋นเนื้อสดผักคีริ้วลูกชิ้นน้ำซุปสมุนไพรบะหมี่หมูแห้งธรรมดาแต่อร่อยไม่ธรรมดา <laughs> เส้นบะหมี่หมูตุ๋นหมูสดตับลูกชิ้นโรยกากหมูเจียวกรอบๆอร่อยต้องบอกต่อที่ร้านเลิศก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่น้ำเนื้อพิเศษชามใหญ่ครับเส้นหมี่เหนียวนุ่มอบอวนอยู่ในน้ำซุปสมุนไพรลูกชิ้นเนื้อผ้าคีริ้วเนื้อตุ๋นเนื้อสดน้ำซุปสมุนไพรเข้มข้นโรยผักลวกเพิ่มความอร่อยน่าทานมาจัดกันต่อเส้นเล็กหมูแห้งพิเศษชามใหญ่วัตถุดิบที่ร้านจัดมานี่ผมเคี้ยวจนเพลินครับ <laughs> ฟรีไปหยิบมาบริการตัวเองได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือต้องทานคู่กับขนมถ้วยครับแป้งนุ่มละเอียดไม่หนาไม่บางจนเกินไปเป็นหนึ่งในเมนูขายดีประจำร้านสั่งกันเกือบทุกโต๊ะครับ เมนูข้าวก็มีผมก็เลยจัดข้าวกะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าไข่ดาวข้าวหอมมะลินุ่มๆไข่เยี่ยวม้านี่เป็นสูตรเด็ดเฉพาะของทางร้านชอบมากมาจัดกันต่อให้อร่อยลืมอิ่มกับลูกจิ้มหมูเนื้อหมูหมักเนื้อหมักตับผักคีริ้วลูกชิ้นรวมหมูเนื้อจะสั่งแยกหรือรวมก็ได้ครับน้ำจิ้มรสเผ็ดของร้านเด็ดเลิศก๋วยเตี๋ยวเรือคุณผู้ชมที่รักไม่อยากให้พลาดกับหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะนุ่มๆชุดเล็ก10ไม้ชุดใหญ่15ไม้ครับน้ำจิ้มและอาจารย์เนี่ยรสเด็ดเคี้ยวเพลินและขนมปังทั้งกรอบและนุ่มถูกปากถูกใจกันทุกคนครับ <laughs> จานนี้ก็เคี้ยวเพลินแบบกรอบๆปอเปียะทอดน้ำจิ้มมีแครอทหัวไชเท้าซอยในปอเปียะทอดจะมีวุ้นเส้นเห็ดหูหนูหมูสับกะหล่ำปีแครอทจานนี้ก็เด็ดเกี๊ยวทอดกรอบๆไส้หมูเด้งผักต้นหอมพริกไทยน้ำจิ้มมะขามเปียกหอมเจียวรสเด็ดจานนี้ก็อร่อยน่าดูเอ้ยน่าทานลูกชิ้นหมูเนื้อน้ำจิ้มมะขามเปียกสูตรเด็ดของทางร้านตามรอยมาทานได้ร้านเลิศก๋วยเตี๋ยวเรือ เฉาก๊วยนมสดหวานอร่อยสดชื่นครับมาดื่มด่ำกับน้ำแก๊กฮวยได้รสชาติแก๊กฮวยแท้หอมอร่อยน้ำมะตูมหวานกำลังพอดีพอดีชอบมากครับในตู้แช่ยังมีน้ำอัดลมน้ำสมุนไพรต่างๆให้เลือกกันหลากหลายครับมาดื่มด่ำและจะดับกระหายน้ำสมุนไพรแก๊กฮวยกระเจี๊ยบชาดำเย็นมะตูมด้านนี้มีบริการผลไม้ฟรีมาหยิบเองได้เลยครับและชุดผักสดก็ฟรีผักสดคัดสรรมาใหม่ทุกวันเคี้ยวกรุบกรอบทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือนะแม่อร่อยถูกใจผมเลยล่ะ <laughs> เปิดทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตอนเช้า 10 โมงครึ่งปิดตอนเย็น 6 โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตอนเช้า 9 โมงครึ่งปิดตอนเย็น 5 โมงครึ่งตรงนี้เป็นที่จอดรถกว้างห้องน้ำสวยสะอาด ด้านนี้มาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีลาซาลแยกศรีลาซาลเข้าถนนลาซาลมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรจะเจอร้านอยู่ซ้ายมือ ด้านนี้มาจากแยกแบริ่งลาซาลเข้าสุขุมวิท105หรือลาซาลจะเจอร้านอยู่ขวามือตรงข้ามตลาดลาซาลสแควร์หรือตลาดอตกลาซาลเขตบางนากรุงเทพมาตามแผนที่ก็หาง่ายครับเพจร้านเลิศก๋วยเตี๋ยวเรือขอบคุณครับ